พร้อมยังเว้ย อุปพงษ์บรรเทาประการสามวสิบครับ
เพิ่มเติมบรรเทาประกันสาม
ทางนี้ไม่ได้เรื่องเลย
เหรอ โอ้ยไม่ได้เลย ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วใช้ช่อง ใช้ช่องพระรามนะเว้ย โอเคโอเคกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินขึ้นอาคารก่อน
ที่หน้างานต้องการชุดพีเพิ่มหรือไม่เปลี่ยน
โอเคโอเค
ส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับส่วนอีกหกนายนะครับผู้ชายนะครับ
ที่ชุดพีเพิ่มหรือไม่เปลี่ยน มาเลยเปลี่ยนเป็นกำลังชุดเก่าด้วย ชั้นไหนเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวส่ง
มีบันไดแต่พี่เขาบอกว่ามันมองไม่เห็นทาง
ประกันประกันหนึ่งหนึ่งสาม ลบลบ สองพี่ เอเขาบอกว่าอยู่ คือตอนนี้มันไม่เจอใครแล้วแต่เข้าไปด้านในไม่ได้มันมีควัน
ไอ้อีกชุดหนึ่ง ชุดต่อไปจะลงไปแล้วนี่หัวหน้านี้ไปเสร็จเอาว่าส่ง
ถ้าติดแค่หกคนอ่ะไอ้เจ็ดคนอ่ะลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้ว
ด่วนเลยนะด่วนเลยนะพร้อมแล้วไปเลยเลย ไปลุยเลย เอาถ้าจะเจออะไรวางมาวางมาเป็นระยะระยะ วางมาเป็นระยะพยายามอยู่ไปปลายไว้อยู่ไปปลายไว้ ทั้งหมดกี่ทีมกี่คน พี่หลงมาดิ
มาดิ
เช็คอากาศด้วยครับเช็คอากาศหน่อย คือตอนนี้ผมให้ทั้งหมดลงไปสี่คน ขึ้นไปแล้วสองคนจะเปลี่ยน อีกสองคนจะหาช่องออก
ผมชันมาสองผมชัน
เพราะตอนนี้ น่าจะออกคนเดียวตอนนี้ มันจะกลายเป็นได้ไหมได้ไหม นู้นมาเอา
มันมองเห็นไหม
เออมันฉีดอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมมองให้ก็ได้
แล้วทำไมเข้าทางนี้
หมู มายังเดี๋ยวกล้องนะเดี๋ยวกล้องส่องก่อน
เปลี่ยนเป็นทีละชุดอ๋อเอานี่ไปใช่ไหม
เอากล้องเอากล้องส่องให้ดูก่อน แป๊บนึงนะ หมู หมู ทีมอยู่นี่ไหมหมู มาประมาณนู้นอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อัพ เดี๋ยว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  เอามา เอาขึ้นมา ได้ยังได้ยัง เป็นไรไหมเป็นไรไหม อ่าหมวกอยู่นี่หมวก มีหลุมมีหลุม เอามา แต่ผมว่านะ แต่ผมว่าเนี่ย น่าจะอันเนี้ย เพราะความร้อนมันขาวๆน่ะ หมูเดิน
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เจ็ดรายเจ็ดราย
เป็นพื้นอยู่ ยังเป็นพื้นยังเป็นพื้น ยังเป็นพื้นอยู่ มันความร้อนมันจากข้างบนอ่ะมันบนเพดานอ่ะ เออเพื่อนเป็นไง เพื่อนเป็นไงครับ เป็นไงเพื่อนเป็นไง อ๋อ จะเดินต่อไหม หรือจะรอทีม ไปเลยไปต่อ ไปดิ มันเป็นความร้อนจากควัน
แต่ไม่มีตัวนะ
เออไม่มีตัว มันไม่เห็นตัวมัน
ชันมาสองชัน แจ้งเพิ่มเติมยี่สิบสี่นี้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยลงมาจากชั้นบนได้เพิ่มอีกสามรายเปลี่ยน
เนี่ย เออไม่มีอ่ะ
พลังประชันสี่หนึ่ง แจ้งมีอะไรแจ้งลอยๆมีไฟไหม้พื้นที่ของมาอยู่ โดนโน้มแจ้งที่ เป็นชั้นใต้ดินพบต้นเพลิงจุด เข้าดำเนินการดับอยู่เนี่ย
ได้ยินเสียงใช้น้ำ ได้ได้ยินเสียงใช้น้ำ หลุมหลุมหลุม นู่นป่ะน่ะ
น่าใช่พี่
หนึ่ง หมอ
หมอนี่
หมอ หมอน่าจะอันนู้นเหรอ นู่นน่ะ น่าจะอันนู้นน่ะ
อืมใช่ใช่เลยใช่เลย
เป็นหลุมเว้ย หลุมหลุม กูกลัวหลุมที่ผายเลย
สองชั้นมาสองชั้น
ไปแล้วไปแล้วหมอ
รับแจ้งจากชั้นสี่หนึ่งอ่ายี่สี่นี้เข้าถึงจุดต้นเพลิงเข้าถึงจุดต้นเพลิงเป็นที่เรียบร้อยกำลังใช้น้ำอยู่เปลี่ยน ขออนุญาตพี่ คนคนติดตัวอาคาร สามลายเอาลงเอาลงฝั่งไหนพี่